อีกคันหนึ่งที่งบน้อย
เอาน้อยกว่าอีกเหรอ เดี๋ยว
สามแสนกว่าบาท
คันนี้สามแสนกว่า
บี อาร์ วี เจ็ดที่นั่ง สามแสนกว่า รถใหม่แปดแสนกว่ารถไปเท่าไหร่
Honda นะครับผม แปดแสนกว่านะ
มาผมไม่จกตานะ
คันนี้ Honda นะเฮีย
เอางี้ วางสองหมื่นวางเท่าไหร่
วางแค่สองหมื่น
หกพันแปด
หกพันแปด
พอ
นี่นี่ฮะ
คิดว่าจะไปไหนมาไหนกับครอบครัวต้องมีสตังค์เยอะขนาดไหนอะ
ครับผม
ต้องมีสตังค์เยอะขนาดไหน
ต้องมีเงินเยอะนะ
ใช่ ไม่ต้องเลย
คือแบบ
หกพันแปด
นี่ จำเป็นไหมที่เราจะโอ้โห
หกพันแปดต่อเดือน หกพันแปด
หกพันแปดนะฟังไม่ผิดนะ
ใช่
คันนี้เลขไมล์เท่าไหร่ปีอะไรคะเฮีย
มา เลขใหม่นะตัวเอง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด
โอ้โห
รถปีห้าเก้าหรือปีสองศูนย์หนึ่งหก
ครับผม
รถใหม่นะครับ แปดแสนสอง
แปดแสนสอง
เช็คได้เลยฮะตัวนี้เป็น หนึ่งจุดห้า บี อาร์ วี ตัว เอส วี
ครับผม
S คือตัว low V คือตัวกลาง เอส วี คือตัวท็อป
โอ้โห
คันนี้เป็นดูไงไฟตาโปรเจคเตอร์
นี่ฮะ
ดูคิ้วเลดดูกระจังหน้าดู rack หลังคาด้านบน
โอ้โห
คันนี้เป็นเบาะสามแถวเจ็ดที่นั่งแต่ราคาแจ๊สราคาอะไร
ราคา JAZZ ครับผม
ตัวเองไปดูแจ๊สก็สามแสนกว่า
สามแสนกว่าแล้วครับผม
แจ๊สสามแสนกว่า
แต่คันนี้
แล้วเต็มไม่ซื้อ
บี อาร์ วี